สุกแล้วจ้าสุกแล้วมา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 ร้อนร้อน บ่ท่านใจพี่น้องขอลงมือเด้อมา,มาละมาระมาระถูอหมวกมีมีนะค่ะนเอัลกรัำปีอันนี้กับพวกหอมซลาเน่ใบเยียมย,ย,ยางงา แค่อบไก่เดี๋ยวค่อยตักเพิ่มเติม<ๆ><ๆ>ตุดไปตุดไปเร่งคิวเขามา่าเร่งคิวเขามา่า<ๆ>ตีนกะมีใครจะใครกะมาเนะคะนาะไข่ป่าสไตล์คุณยายหน้าใสเนาะคะนาะเห็ด<ๆ>แบบใหม่ อาอมีลูกชิ้นนันปลา่าเดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นนั่นเนาะเอาไขาป่ปลาสดๆเลยมาใส่ไขป่ปลาล่ะกาะเข้าเอื่อ,อยังียงนอะปลาเนียงปลาอีียังเนอะที่มันเป็น ขี้ขี้ใหญ่ๆแล้วก็กระดูกอ,อ่อ,อนๆข้างใน้าไน,นะอาจารย์ปิดแค่เจ้าเอินสเก็ตวิ่งมาค่ะน้องสเก็ตสปร,งสร,งสริงสเก็ตสปริงสเก็ตวิ่งว่าสารเสบคุณยายมัก

มาลัก็เสบเต้นี่มาลักใส่เสบเสบ มันนึงว่าแม่ลูกเขาสิมาครับผมมาด้กินคนเดียวหรอคะห่อนมืออื่นหรืออะไรกน

ก็อยากชี้ว่า 嗯。嗯、mm，嗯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 。来。 เรากระเทียมเอาออกมาใส่ถ้าลืมเอาออกมาก่งจะตัวเย็นเนาะค่ะเนาะมันแช่สองสิบไว้ ใส่ไข่ปลาไข่ไข่ปลามันมันแตกออกพี่น้องเป็นแท่งเนื้อปลาสักแบบจานที่สองกินพักใส่หลายกนนะ แซ่บอันนี้ก็เป็นปลาที่ว่านอกค่ะ,ะ <c oughs> มันเป็นกระดูกใสใส นี่นะคะมันถือหลอกออกได้แบบนี้เนาะนี่กระดูกมันตัวอยู่เมืองไทยยาก็บเมื่อค่อยได้กินแบบได้บรูเป็นคนที่แบบว่าหลุกส่วนตัวสูงเนาะก็ค่อยสูงไม่ค่อยสูงสิงอืมไม่ค่อยเปิดนะ สม,มือเนี่คือกันละนะจะว่ากับอยากล่องเห็ดอยากล่องเป็นยูทูบเบอร์ล่องเบิงว่ามันสิเป็นยังไงนา่นอเนาะในกาแมาให้มาเป็นกำลังแรงใจให้อ่อนนีนิวซีแลน,นด์เด้อเพลินพองน้องพีนะคะจานที่สองนี่กำลังสีเริ่มเนาะคะเนาะ กบวอยากให้มันยาวมันหยุดเนาะค่ะนอะ้องกสิคอสยบใบสมนีก่อนเดอ้อเพื่อนพงน้องพีอย่าลืมมาให้กำลังแน่แก่คุณยายด้วยคะเดอะ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคะเดอะ้อเพื่อที่จะบวอยากผ่านกับคลิปต่อไปแต่อย่าลืมกดกระดิ่งให้คหุณยายดนะค่ะติ๊งติ้งสำหรับวันนี้กับขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกท่านเออ มีความสุขความจเจริญก้าวหน้าในนาทีการงานด้วยทุกทุกสิ่งอย่างเนาอคคะเนะบ๊ายบาๆเด้อค่ะเด้อ